สวัสดีครับ พี่น้องในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน และพี่น้องแสงสันติภาพไม่ว่าจะเป็นที่บางใหญ่และก็ที่คลองหลวงนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว นะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือ ปีใหม่ไทยนะครับ ก็เชื่อว่าเราทุกคนเองนะครับ แม้ในตอนนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดในระลอกที่สาม แต่เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่และทรงนำชีวิตของเราทุกคนให้รอดพ้นปลอดภัย ไม่ว่าจะระลอกไหนนะครับ เราจะเห็นการช่วยกู้และการทรงนำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับ ผมปิยดนัย ปาละมะ จะมานำพี่น้องในการที่เราจะศึกษาและเรียนรู้ในพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ในเช้าวันนี้นะครับ ผมให้หัวข้อว่า อย่าลืมแต่ต้องจดจำ ให้เรามา รับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันครับ
พวกเขายังทดลองพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า และได้ทำให้องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเศร้าพระทัย พวกเขาไม่ได้ระลึกถึงฤทธานุภาพของพระองค์ หรือวันที่พระองค์ทรงไถ่เขาจากคู่อริ เมื่อพระองค์ทรงทำบรรดาหมายสำคัญของพระองค์ในอียิปต์ และการอัศจรรย์ทั้งหลายของพระองค์ในไร่นาโสอัน พระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำของพวกเขาให้เป็นเลือด เขาจึงดื่มจากลำธารของเขาไม่ได้ พระองค์ทรงส่งฝูงเหลือบมาท่ามกลางพวกเขา มันกัดกินเขา และส่งฝูงกบซึ่งทำลายเขา พระองค์ประทานพืชผลของพวกเขาแก่ตั๊กแตนตัวอ่อน และผลผลิตของเขาแก่ตั๊กแตนวัยบิน พระองค์ทรงทำลายเถาองุ่นของพวกเขาด้วยลูกเห็บ และต้นมะเดื่อของเขาด้วยน้ำค้างแข็ง พระองค์ทรงมอบฝูงวัวของพวกเขาแก่ลูกเห็บ และฝูงปศุสัตว์ของเขาแก่ฟ้าผ่า พระองค์ทรงปล่อยความกริ้วอันร้อนแรงของพระองค์มาเหนือพวกเขา ทั้งความเกรี้ยวกราด ความโกรธ และความทุกข์ลำบาก คือคณะทูตสวรรค์ผู้ทำลาย พระองค์ทรงเปิดทางให้แก่ความกริ้วของพระองค์ พระองค์มิได้ทรงละเว้นพวกเขาจากความตาย แต่ทรงมอบชีวิตของเขาแก่โรคระบาด
นะครับ จากพระคำที่เราได้อ่านไปในเช้านี้ เมื่อเราดูนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ สี่สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะเห็นสิ่งหนึ่งก็คือนะครับ ในพระธรรมตอนนี้กำลังพูดถึง ภัยพิบัติ สิบ ประการ ที่พระเจ้าทรงกระทำให้กับประเทศอียิปต์ เพื่อสิ่งนี้จะเป็นการช่วยกู้ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อเราดูในพระคำในข้อที่ สี่สิบสอง ได้บอกว่าพวกเขามิได้ระลึกถึงฤทธานุภาพของพระองค์ หรือวันที่พระองค์ทรงไถ่เขาจากคู่อริ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ชนชาติอิสราเอลไม่ได้ระลึกถึงก็คือการที่เขาได้ลืมสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำและช่วยเขาในขณะที่เขาตกเป็นทาสที่แผ่นดินอียิปต์ แน่นอนพระเจ้าทรงสำแดงการอัศจรรย์นี้ผ่านภัยพิบัติทั้งสิบประการนะครับ ซึ่งอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ เจ็ดถึงสิบสอง แน่นอนนะครับ ภัยพิบัติสิบประการนี้เราคงจะจำกันได้นะครับ ผมจะมาทวนให้พี่น้องฟัง ก็คือภัยพิบัติแรกก็คือน้ำกลายเป็นเลือด อย่างที่สองฝูงกบ อย่างที่สามฝูงลิน สี่ฝูงเหลือบ ห้าโรคระบาดในฝูงสัตว์ อย่างที่หกนะครับ ฝีพุพอง อย่างที่เจ็ดนะครับ ก็คือฟ้าร้องและลูกเห็บ ภัยพิบัติที่แปดก็คือฝูงตั๊กแตน และภัยพิบัติที่เก้าคือความมืด และแน่นอนภัยพิบัติสุดท้ายที่พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายและฟาโรห์จะปล่อยเจ้าและชนชาติของเจ้า นั่นก็คือภัยพิบัติการสังหารบุตรหัวปี แน่นอนครับสิ่งนี้พระเจ้าได้กระทำ แต่แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลก็คือเขามิได้ระลึกถึงสิ่งนี้ แน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะนำเราเรียนรู้ผ่านบทเรียนสองประการด้วยกัน ประการแรกก็คืออย่าลืมสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกู้ การช่วยไถ่ การปกป้อง การทรงนำ และการพิทักษ์อารักขา ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะครับ พี่น้อง ในขณะที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ นี่คือระลอกที่สาม และก็ผ่านมาหนึ่งปีกว่า เรายังคงจำได้นะครับ สงกรานต์ปีที่แล้ว เราก็เป็นไงครับ อยู่บ้านช่วยชาติ ปีนี้นะครับ ก็ยังมีการปล่อยให้กลับบ้าน แต่ณปัจจุบันก็มีคนติดเชื้อไป เก้าร้อย กว่า เกือบแตะพัน แต่แน่นอนครับ เราเองเป็นคนหนึ่ง โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บางใหญ่ก็ดี หรือพี่น้องที่อยู่คลองหลวง เป็นไงครับ เราเองเห็นว่าคนในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่กำลังติดเชื้อนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เขาบอกว่านนทบุรีปทุมธานีเป็นพื้นที่สีแดง แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ณวันนี้นะครับ วันที่ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย คือพื้นที่สีส้มสถานการณ์ดีขึ้น แต่ถึงกันนั้นหนึ่งปีที่ผ่านมา เราเองอย่าลืมสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเรา ในชีวิตของเรานับจากเรารู้จักกับพระเจ้า หรือองค์พระเยซูคริสต์ ผมเชื่อว่าเรามีประสบการณ์อย่างมากมายกับพระองค์ในการช่วยเหลือในการทรงนำในการกู้ และในการปกป้องชีวิตของเรา นานับประการ นานับครั้งไม่ถ้วน เราเองอย่าเป็นเหมือนชนชาติอิสราเอลที่ลืมสิ่งเหล่านี้ และเป็นไงครับ เขาเห็นสิ่งนี้ปรากฏชัดต่อตาของเขา แต่เขาเองกลับลืม ซึ่งผมก็เชื่อว่าในชีวิตของเรา เราก็มีประสบการณ์กับพระเจ้า ผ่านตัวเราหรือผ่านคำพยานของพี่น้อง แต่ถึงกระนั้นพี่น้องครับ อย่าแค่ฟังหรือจำแต่ให้เราอย่าลืมสิ่งนี้นะครับ อย่า อย่าแค่ฟังแล้วก็ แล้วก็ผ่านไป แต่ให้เราจดจำสิ่งเหล่านี้ อย่าลืมสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำแก่เรานะครับ ต่อมานะครับ เป็นประการที่สอง ประการที่สองก็คือต้องจดจำรำลึกถึงและขอบพระคุณ แน่นอนนะครับ เมื่อในหัวข้อผมก็บอกว่าอย่าลืมแต่ต้องจดจำ แน่นอนสิ่งที่สำคัญประการที่สองในบทเรียนนี้คือเราเองต้องจดจำและระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำแก่เรา ในปีที่ผ่านมาในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลายคนบางคนเป็นไงครับ ต้องหยุดงาน บางคนต้องเปลี่ยนงาน หรือบางคนโอ้เกือบต้องปิดกิจการไป เราเกือบเอาตัวไม่รอด แต่ถึงกันนั้นเป็นไงครับ พระเจ้าก็ทรงช่วยเราในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลายคนเมื่อเจอพิษเศรษฐกิจและโควิด ทุกอย่างพังลง แต่เราต้องขอบคุณพระเจ้า หนึ่งปีที่ผ่านมาพระเจ้ายังทรงนำ ผมเห็นพี่น้องหลายคนมีคำพยานพระเจ้าช่วยเขานำเขาในเวลานี้ นั่นแหละครับพี่น้องให้เราอย่าลืมแต่จงระลึกถึง และเมื่อเราระลึกถึงเราต้องขอบพระคุณพระเจ้า โดยการที่เราได้มีโอกาสได้เป็นพยานหรือขอบคุณพระองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณโดยผ่านการอธิษฐาน หรือบางครั้งเราขึ้นไปขอบคุณที่นมัสการหรือการขอบคุณในกลุ่มสามัคคีธรรมต่างๆ การขอบคุณพระเจ้าเป็นการที่เรามั่นใจว่าพระเจ้ายังคงดูแลอารักขาชีวิตของเรา แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงการอัศจรรย์ แก่ชนชาติอิสราเอล และถึงกระนั้นณเวลานี้พระเจ้าก็ยังคงสำแดงการช่วยในชีวิตของเราแต่ละคนท่ามกลางปัจจุบันนี้ ในขณะที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดหรือมีปัญหา แต่เราขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้ายังคงเมตตาและทรงนำหน้าชีวิตของเรา ดังนั้นเราอย่าลืมแต่ต้องระลึกถึงและขอบคุณพระเจ้าในการช่วยกู้ในการช่วยไถ่ในชีวิตของเราทั้งหลาย ซึ่งผมเชื่อว่า พี่น้องแต่ละท่านมีประสบการณ์และมีบทเรียนในเรื่องนี้อย่างแน่นอน และอย่าให้สิ่งนี้เป็นแค่สิ่งที่อยู่ในใจของเรานะครับ แต่ให้เรา ประกาศเป็นพยานขอบคุณสิ่งเหล่านี้ออกมาแก่คนที่อยู่รอบตัวเราว่าพระเจ้าทรงไถ่เรากู้เราช่วยเราอย่างไร นะครับ ในพระธรรมสดุดี นะครับ บทที่หนึ่งร้อยสาม นะครับ ข้อสองถึงข้อห้า ซึ่งนะครับเป็น คำอธิษฐานของดาวิด ซึ่งเราทั้งหลายคุ้นเคย แล้วก็เราก็มักจะใช้นะพระธรรมตอนนี้มาร้องเป็นเพลงนมัสการพระเจ้า ชื่อเพลงว่าจิตใจข้าถวายสาธุการนะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้ได้พูดสิ่งที่สำคัญซึ่งตรงกับบทเรียนที่ผมได้นำมา ซึ่งพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของเจ้า ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของเจ้า ผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้าจาก มาจากหลุมมรณะ ผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้เจ้า ผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้า วัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี อาเมนครับพี่น้อง ดังนั้นการตอบสนองในเช้าวันนี้นะครับ ก็มีอยู่สองประการเช่นเดียวกัน ประการแรกนะครับ ก็คือให้เรารำลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเราอยู่เสมอ เสมอ เสมอ จดจำรำลึกถึงอย่าเป็นคนขี้ลืมเหมือนชนชาติอิสราเอล และอย่างที่สอง เมื่อเราระลึกคิดถึงแล้วก็ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า และพึ่งพาพระเจ้าในทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราสม่ำเสมอนั่นเอง และเชื่อแน่นอนนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาด หรือไม่ว่าจะเป็นภัยสิ่งร้ายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราอีก เราไม่รู้อย่างแน่นอน แต่เมื่อเรายังคงระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ได้ทรงกระทำเพื่อเรา เราขอบคุณพระองค์ พึ่งพาพระองค์ พระเจ้าจะทรงอารักขาช่วยเราอยู่ทุกวันเวลาอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เมื่อเราอ่านในพระวจนะคำ เราเห็น พระราชกิจอันยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยพระคุณที่พระเจ้าทรงสำแดงต่อชนชาติอิสราเอล ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ทรงสำแดงและการช่วยกู้ของพระองค์อยู่ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าที่ทรงเมตตาทรงนำที่ให้เราทั้งหลายอย่าลืมในพระราชกิจอันมีพระคุณ แต่ให้เราขอบพระคุณสรรเสริญพระเจ้าและรำลึกคิดถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำและสำแดงแก่เรา คือการช่วยไถ่ การช่วยกู้ การปกป้องเราจากคนพาลภัยพาลสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา แต่ถึงกระนั้นเรายังคงมีชีวิตอยู่ดำเนินหน้าต่อไปโดยการทรงสถิตทรงนำของพระเจ้า ขอทรงสถิตทรงนำกับเราในสถานการณ์แบบนี้ที่เราจะวางใจพึ่งพาพระองค์ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรา เราจึงอธิษฐานฝากพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์และตลอดไป อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ฝากไว้นะครับ หากแม้คลิปนี้ที่พี่น้องได้รับชม รับฟัง และเป็นพระพร อย่าลืมในการที่เราจะกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กดติดตาม แจ้งเตือน เพื่อที่จะเป็นพระพรแบ่งปันสู่เพื่อนพี่น้องของเราต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ